สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพียงน้อย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมไก่โชคดีของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกท่านก็อธิษฐานจิตนะครับสำหรับไก่รุ่นนี้นะครับ ผมก็ตามหน้ากล่องกันเลยนะครับใต้กล่องเขาก็จะมีคำว่าค้าขายดีมีกำไรไปเหนือใต้ปลอดภัยดีนะครับผมไก่โชคดีหลวงพ่อรวยปาสาทิโกอธิษฐานจิต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ไก่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ออกทาง วัดบางแพรกนะครับนนทบุรีนะครับ ใต้ฐานเขาก็จะมีเขียนไว้อยู่นะครับ เป็นไก่ที่ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ วัดตะโกนะครับ ท่านเป็นคนปลูกเสกนะครับ อธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับ ผม นี่นะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โอเคครับ เรามาลงกล้องกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ใต้ฐานเขาจะมีคำว่า วัดบางแพรกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นี่นี่ชัดชัดชัดไหมครับ นี่นะฮะวัดบางแพรกนะครับ นี่ชัดๆเลยนะครับ นนทบุรีนะครับผม นี่นะครับ อ่าหลายคนเขาเข้าใจผิดนะครับ ว่าไก่ตัวนี้ ออกทางวัดตะโกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ออกวัดบางแพรกนนทบุรีนะครับผม แต่หลวงพ่อรวยนะครับ ท่านเมตตามากๆนะครับ อธิษฐานจิตเดี่ยวนะครับเสกเดี่ยวนะครับ ให้นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะฮะรายละเอียด ดูขนดิครับ ผิวๆเลยนะฮะ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย ที่ออกทางวัดตะโกนั้นก็ไปแรงแล้วนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ว่าเหรียญไตรมาสนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมราคาเป็นหมื่นแล้วนะครับ แต่ไก่ตัวนี้นะครับ ราคาไปไม่ถึงหมื่นนะครับ หลักร้อยแค่นั้นเองนะครับผม สำหรับ ท่านที่ต้องการอยากจะเช่าบูชานะครับ แนะนำให้ไปทางกลุ่ม Facebook นะครับ ของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ก็จะมี พ่อค้าแม่ค้านะครับ เขาก็ลงขายอยู่นะครับ ก็เช็คเครดิตกันดีๆนะฮะ เพื่อ ไปเจอโจรนะครับสำหรับกลุ่มหลวงพ่อรวยโจรนั้นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมไก่กันต่อนะครับ เห็นไหมฮะหางก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนจำนวนการสร้างนี่ผมไม่ อ่า ไม่รู้จริงๆนะครับอ่า ทราบจำนวนมาไม่แน่ชัดมากกว่านะครับผมถ้าใครรู้จำนวนที่แน่ชัดนะครับ ว่าสร้างเท่าไหร่นะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นี่ใต้ฐานเขาก็มี การต่อโค้ดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มี ตะไบนะตะไบเฉียงนะครับ เห็นไหมครับเฉียงนะครับ อ่า สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็มีหลายเนื้อเนื้อทองทองเหลืองก็มีนะครับ จากที่ผมเห็นมานะครับ นี่ครับสำหรับไก่ตัวนี้นะฮะค้าขายดีนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ ค้าขายอยู่นะครับ ผมต้องการบูชาก็แนะนำไปที่กลุ่มนะฮะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมก็ขอ อ้าวไฟดับนะฮะ โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ